ตอนนี้ก็ยืนอยู่ที่สะพานลอย ถนนบางขุนเทียนซอย 3 เพื่อจะมาเดินงานถนนคนเดิน โรงเรียนพญามนธาตุ หลังจากเลิกงาน 1 ทุ่มพี่น้อง ไปเที่ยวงานนำกัน สบายดีและสวัสดีท่านผู้ชม พี่น้อง FC ฝั่งไทยและพี่น้อง FC ฝั่งลาว พร้อมด้วยพี่น้องทั้งต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวมนคนเหล่านาดคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเลาะงานถนนคนเดิน ไปพี่น้องไปนำกัน
ตัวเดียวครับหมายเลข 8ครับ
มาซื้อนกปิ่น
8ครับเบอร์ 8
เดี๋ยวสู้ว่าคิดอยาก
หมายเลข 8ครับ
เท่าไหร่ 3 ตัว 100 เพิ่นสับให้จักโตแล้วแหละ
สับสอง
แล้วแหละ เป็นตาแซ่บเนาะ 3 ตัว 100
เลข 28ครับเบอร์ 28
มาเที่ยวงาน
28ครับ
ถนนคนเดินโรงเรียนพญามนธาตุ
แน่นอนครับแถว
เป็นบั้งข้าวหลาม
30 เลข 2 28 ถูกต้องนะครับมีและขอดูด้วยนะครับ
บั้งข้าวหลาม เอาบั้งข้าวหลามไปกินบ่ เอาบั้งข้าวหลามไปกินบ่
28
บั้งข้าวหลาม
ที่ 2
จักว่าครับบั้งข้าวหลามข้าวใหม่ก็ได้ อยากแล้วมันซื้อดู
ไม่มีแล้วนะครับ
ซื้อบั้งข้าวหลาม บั้งข้าวหลาม 25 บาท
25
เออ เอาดิ เอาเลย
เดี๋ยวให้ตัวใหญ่เลย
ขอเป็นข้าวหลามข้าวก่ำบ่ อ๋อ ข้าวหลามข้าวก่ำ
โดนัทไหมคะ
มาซื้อข้าวหลาม หลังจากเลิกงาน ไป เดินต่อ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่งาน มันก็เป็นแมลง แมลงทอด ເບິ່ງແດ່ ເດີນນະ. ຍາຍສຸກກໍມາเลือกถ้วย เลือกถ้วยของใช้ เอามาใช้นำครัวเฮือน เป็นหยังบ่ได้เป็นพลาสติกบ่
พลาสติก
อ๋อ พลาสติก อ๋อ เบิ่งทางใด ถ้วยงามๆ เอาส่ำใส่แจ่วเฮ้ย
อันนี้ก็แม่นเนาะ ของนี่ก็มีเหมือนกัน
ยายสุกก็มาเลือกซื้อถ้วย สิได้อยู่บ่ เพิ่นสิเอาอยู่บ่ โอ้ เอาบ่เฮ้ย เอาไหม ใบจักบาท เอาโลด เออ เอามาใส่ เจ้ามีเงินสดบ่ เพิ่นบ่ได้สแกนเด้ เออ สแกนไม่ได้ ต้องเอาเงินสดจ่าย ยายสุกก็มาซื้อถ้วย ถ้วยงามๆ เลยพี่น้อง อยู่ที่งานถนนคนเดินพญามนธาตุ ตอนนี้ยายสุกก็มาเลือกถ้วย เพิ่นว่าจะซื้อเอามาใช้ที่ สปป.ลาว เอามาใช้ที่บ้านเพิ่นว่า เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นก็ฝากเมือ บอกให้ใส่กันเลย ห้าใบ 100 ใบละ 20 เนาะ มาซื้อรองเท้าผ้าใบ ลองได้เนาะ เบื้องนี่ เบื้องขวามา จะลองเบิ่งพี่น้อง รองเท้า มาซื้อรองเท้า อยู่ที่ถนนคนเดิน ขออนุญาตลองก่อนพี่น้อง
เป็นบ่
เออ ดีจะได้เบาได้บางๆ คือบ่ได้ใส่รองเท้าได้เลย ลองเบิ่งก่อนพี่น้อง เออ เอาเบาเนาะ
เบาเริ่มจะอย่างน่ะ
เบา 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 เบาเลย เออ สไลด์ 80 บ่
เออ
เบาดีเนาะ ใส่แล้ว นึกว่าพ่อค้าซะดอก <laughs> แต่คนมาเลือกรองเท้าเหมือนกัน อ๋อ ผู้พ่อค้า แม่ค้า พ่อค้าเพิ่นอยู่พุ้น <laughs> ยายชุนนึกว่าคนเป็นพ่อค้าคือกัน แต่แท้เป็นคนเลือกคือกัน มาเลือกรองเท้า ซื้อแล้วพี่น้องคู่หนึ่ง ไป บรรยากาศ <laughs> สวยงามอยู่ได้พี่น้อง ที่งานถนนคนเดิน โรงเรียนพญามนธาตุ ตอนนี้ก็เดินอยู่งานพี่น้อง งานถนนคนเดิน จะเป็นบ่อนเด็กหลิ้นบ่ พาไปเบิ่ง
เจ้าก็ย่าง
ปลาหมึก ปลาหมึกย่าง ไม้ละ 10 บาท ซื้อจักไม้ ฮะ ไม้ละ 10 บาท 10 ไม้ก็ 100 ปลาหมึกย่าง ปลาหมึกย่างแซ่บๆ กำลังย่างครับ สู้ก็มาเอาหลังเวที ย่างปลาหมึก ไป บรรยากาศ ซื้อดิบ่ ปิ้งไก่นี่แหละ กินดีอยู่บ่มันสิกินอยู่บ่ เอาเจ้าบ่ได้เอาปลาออกบ่ เอา ว่าไม่เอาปลาออกจากตู้เย็น เอาปลาอะไรมันกิน เดินซื้ออาหาร
มันบอกว่าจะเป็น
มาส้มเขาแม่นปืน
เลข4เลข6เลข2ครับถูกต้องนะครับเลขข้างครับแนวตั้งแถวที่2เลข4เลข6เลข2เลข8ครับถูกต้องนะครับเดี๋ยวครับพี่
ฝีมือแม่น
พอ เดี๋ยวเติมอีกไหมครับ ไม่เหลือนะครับจบรอบครับรอบมาไปกันต่อครับไม่มีไม่โกเปลี่ยนไปได้ครับ
ปลาลูกโป่ง
หากมีแค่คนเดียวนะครับเลือกได้ทั้งร้านไปเลยครับ เรามาไปกันต่อครับเขาบินได้เราก็บินได้ครับ
ปลาลูกโป่ง
4ใบ50 บาทครับบินเพียงคนเดียวนะครับถ้ามีคนเดียวเลือกได้ทั้งร้านเลยครับ บินไหมครับอ้าวหนู4ใบ50 บาท8ใบ60 บาทนะครับ ถ้าเป็นคนเดียวเลือกได้ทั้งร้านเลยครับ ไม่ใช่สี่หมดนอกเลยไง ลองดูซิมีไหม
เอาใหม่เอาใหม่ ลูก ติดตาใหม่ลูก ตาใหม่
มีคนจะให้ตัวใหญ่นะครับ เรียนเชิญได้เลยครับ 4 ใบ 50 8 ใบ 60 บาทนะครับ มีไหม ให้คูปองพี่เขาด้วย
เที่ยวงานถนนคนเดิน พญามนธาตุ ตอนนี้กำลังเดินออกจากงาน ก่อนจะกลับแล้วพี่น้อง ตอนนี้ยายสุก็เดินมาออกจากงาน ได้ยังไงยายสุ ได้ละอย่าง ไป มืดแล้ว กลับบัดนี้ มาถึงนี่ก็ขอจบคลิปไว้ก่อนพี่น้อง ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อพี่น้อง เพื่อจะมีคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ไปแล้วพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย